คุณกฤษฐาครับบรรยากาศที่วัดอินทราวาสหรือว่าวัดประดู่ที่ตลิ่งชันนะฮะวันนี้ สิบสี่ เมษายนเป็นวันที่สองบรรยากาศอาจจะไม่ได้คึกคักเท่ากับวันที่ สิบสาม เมษายนซึ่งเป็นวันแรกนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมสรงน้ำพระสงกรานต์แต่ว่าวันนี้เองเรายังคงได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านและก็คนในชุมชนครับโดยเฉพาะความผูกพันกับสายน้ำลำคลองอย่างตัวนี้เขาเรียกคลองอะไรนะฮะ คลองบางพรมที่ชาวบ้านยังคงใช้วิถีชีวิตเนี่ยฮะอย่างมีบรรยากาศของการอาจจะขายของขายขนมกันอยู่ตามริมคลองก็ตามนะครับซึ่งถ้าย้อนไป สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วเองเนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะถูกเรียกว่าเป็นหน้าวัดแล้วก็จะมีเรือพายเรือมาจอดกันอยู่เยอะมากแต่ปัจจุบันรูปแบบการสัญจรที่เปลี่ยนไปก็เลยทำให้เส้นทางตรงนี้ที่เคยเป็นหน้าวัดเปลี่ยนไปเป็นหลังวัดแต่ชาวบ้านก็ยังคงมีวิถีผูกพันกับสายน้ำและก็ความศรัทธากับวัดอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเทศกาลงานบุญหรือในวิถีชีวิตประจำวันทุกเช้านะครับก็จะได้เห็นแม่เต่ายุพินดีที่สุดครับชาวบ้านชุมชนวัดอินทราวาสพายเรือเทียบท่าศาลาวัดด้วยบ้านอยู่ใกล้ติดริมสายน้ำก็เลยแจวเรือเพียง สิบห้า นาทีก็ถึงที่หมายแล้วครับเป็นเส้นทางที่แม่เต่าใช้ประจำตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ฮะวัย หกสิบเจ็ด ปีแล้วครับมาช่วยงานที่วัดอินทราวาสทุกครั้งซึ่งก็เหมือนพุทธศาสนิกชนละแวกนี้ครับที่ใช้สายน้ำเป็นเส้นทางบุญมาตั้งแต่เดิมจนมาตัดถนนผ่านหน้าวัดการสัญจรทางน้ำจึงลดลงครับหากปัจจุบันก็ยังมีชาวบ้านใช้เส้นทางเรือนี้เดินทางไปยังท่ามหาราชและก็คลองลัดมะยมอยู่ครับ นอกจากป้าเต่าแล้ววันนี้ก็ยังมีหลายครอบครัวนะครับที่ตั้งใจเดินทางมาทำบุญใหญ่นะฮะวันนี้มีกิจกรรมการทอดผ้าป่าด้วยครับ
พี่น้องหมดเลยมาทำบุญให้พ่อแม่ไงพ่อแม่เสียหมดแล้ว ว่ามาทำบุญให้พ่อแม่อุทิศให้พ่อแม่ไง เขาก็จะทำอย่างเงี้ยประเพณีที่นี่จะทำอย่างนี้แหละ ว่าเรามาทำแล้วอุทิศให้ใครอะไรเงี้ยก็จะทำอย่างนี้ทุกปี คราวนี้ก็รวมตัวกันครบแล้วก็เลยมาคือจังหวะพี่น้องเจ็ดคนอยู่แถวนี้หมดเลย <laughs> แยกบ้านจริงแต่อยู่แถวนี้หมดเลยไม่ได้ไปอยู่ต่างจังหวัด ได้อยู่แถวนี้หมดปลูกบ้านอยู่แถวนี้หมดพ่อแม่แบ่งที่ให้ปลูกแถวนี้หมด
ทุกวันค่ะ ถ้าตอนไม่มีงานนี่ก็ตอนเที่ยงมาเก็บหอฉัน เก็บล้างช่วยชามโตที่หอฉันทุกวัน แล้วก็บ่ายสามโมงก็กลับ ก็เช้ามาก็มีเจ้าอาวาสพายเรือไปบิณฑบาตกะลองเจ้าอาวาสพายไปบิณฑบาตกัน มีอยู่สามลำอ่ะ เรือ
ผู้คนล่ะแม่ชาวบ้านเดี๋ยวนี้เขาพายเรือกันหรือเปล่า
ไม่ค่อยมีแล้วจ้ะน้อย แต่มากจะไปเรือเครื่องกันหมด เอาจะเอาเรือเครื่องวิ่งอ่ะเรือพายไม่ค่อยมีแล้ว
พาย้อนดูความน่าสนใจของวัดอินทราวาสกันนะครับโดยปกติแล้วช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่นี่จะจัดกิจกรรมประเพณีตลอดครับโดยให้พุทธศาสนิกชนมานมัสการพระบรมสารีริกธาตุปิดทองหลวงพ่อโตปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองครับและปิดทองหลวงพ่อจำปาอดีตเจ้าอาวาสคนสำคัญด้วยมีกิจกรรมการสรงน้ำพระและก็ทอดผ้าป่าสามัคคีครับรวมไปถึงชาวบ้านที่ร่วมใจกันทำขนมมาขายหารายได้เข้าวัดเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนำมาดูแลวัดนะครับเงินที่รายได้นะฮะเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์กับชุมชนนะครับต่อไปด้วย โดยหนึ่งในกิจกรรมนั้นก็คือกิจกรรมการแสดงดนตรีลูกทุ่งครับที่คนลูกทุ่งส่วนใหญ่ก็จะคุ้นเคยกับวัดอินทราวาสเป็นอย่างดีนะครับด้วยเปิดเวทีบุญผ่านเสียงเพลงลูกทุ่งเสมอ หลายคนเคยมาเยือนที่นี่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นตั๊กแตนชลดาคาราบาวหรือจะเป็นศิษย์ก้นกุฏิที่เคยบวชเรียนที่นี่อย่างทีเด็ดเพชรบ้านนาครับซึ่งรูปแบบการแสดงของวัดก็จะเป็นการแสดงดนตรีสดทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งชาวบ้านที่นี่บอกว่าเพลงลูกทุ่งคู่กับวัดอินมานานแล้วครับทุกงานบุญต้องมีคอนเสิร์ตครับอย่างคุณตาชลิตกนิษฐสุดครับเป็นจิตอาสามาช่วยงานทุกปีและก็ยังบอกว่าเป็นแฟนรายการสารพันลั่นทุ่งบางเขนก็บอกว่าติดตามรายการมานานครับดีใจที่สุดท้ายรายการได้ลงพื้นที่มาเจอกันในช่วงงานประเพณีแบบนี้สักทีครับ
ตั้งแต่ผมมาอยู่เนี่ยสามสิบแปดปีนะ ผมก็เห็นมีลูกทุ่งจัดงานวัดอะไรลูกทุ่งทุกครั้ง ไม่เคยมีลูกกรุงมาเล่นเลยลูกทุ่งนั้นนะสามสิบแปดปีมาอยู่ที่นี่นะก็ เห็นแล้วลูกทุ่งตรงนั้น ผมพอบอกสามทุ่งช่องสามโอ้ยผมสบายมากผมไม่กลับบ้านเย็นนี้ นะอยากจะดูเพราะว่าเราติดตามกันมาตลอดแล้วก็ พอเห็นนักร้องที่ดังๆมาก็ดี
นี่ถ้าไม่ดูรายการก็ไม่รู้หรอกพอดีเที่ยวนี้ดูสารพันลั่นทุ่งเขาบอก ก็เลยรู้ว่าเขาไม่จัดงานคืนนี้หรอไม่แน่ใจถ้ามีเพื่อนก็จะให้ก็มากัน แต่ถ้าคนเดียวก็ไม่กล้ามา
ก็ดูในโทรทัศน์
ที่วัดอินทราวาสหรือวัดประดู่ครับตั้งอยู่ริมคลองบางพรมฝั่งเหนือครับสร้างขึ้นประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบในสมเด็จสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมกรุงศรีอยุธยาครับคาดว่ามีอายุมานานกว่า สี่ร้อย ปีครับมีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ถึงสององค์ก็คือพระประธานเก่าแก่องค์แรกหลวงพ่อสุโขทัยครับและต่อมาชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาได้อัญเชิญหลวงพ่อโตเล่ากันว่าสร้างด้วยศิลาแลงล่องแพไม้ไผ่มาทางน้ำครับจึงได้อัญเชิญมาเป็นพระประธานในอุโบสถหลังปัจจุบันส่วนหลวงพ่อสุโขทัยครับปัจจุบันย้ายไปประดิษฐานที่วิหารข้างอุโบสถครับ สำหรับบรรยากาศตอนนี้เองคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้ก็น่าจะได้ยินเสียงเรืออยู่นี่ก็แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านที่จริงๆยังคงใช้เส้นทางสัญจรทางน้ำนะครับผูกพันกับคลองบางพรมอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้เองบรรยากาศที่จะเห็นความผูกพันของวิถีชุมชนช่วงบ่ายช่วงกลางวันเนี่ยยังคงได้เห็นกันและชาวบ้านยังคงทำขนมขายโดยเฉพาะหม้อแกงปิ้งส่วนช่วงเย็นนะฮะห้ามพลาดกับคอนเสิร์ตสารพันลั่นทุ่งบางเขนมาสัญจรครับหกโมงเย็นเป็นต้นไปมีความม่วนจอยมาฝากคุณผู้ชมทั้งต้อยหมวกแดงอ้ำนันทิยาและก็รวมมาถึงอ้อยกระท้อนด้วยนะครับส่วนบรรยากาศตอนนี้อาจจะขอคืนให้กับคุณกฤษฐาไปก่อนเดี๋ยวผมอาจจะชวนคุณแม่เต่าพาไปล่องเรือเพราะว่าที่นี่เป็นที่เส้นทางนะสัญจรท่องเที่ยวด้วยครับนี่คือบรรยากาศทั้งหมดที่วัดอินทราวาสครับ